มาสบายดีทุกคน มื้อนี้สิพามาเปลี่ยนอ่าใบตัดหญ้า เราสิไปสูบน้ำกันเนาะนี่ ได้เครื่องสูบน้ำมา เราสิไปเปลี่ยนเปลี่ยนจากใบตัดหญ้าแล้วมาใส่ตัวนี้เอา ถอดตัวนี้ออกก่อน นี่นะ เอาตัวนี้มาใส่ ซบเข้าไปเลย มันจะ คับๆหน่อย แล้วก็ใส่ประแจตัวนี้ หมุนเข้าไปเลย เอาให้แน่นๆพอตึงๆมือเด้อ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปจูบน้ำนำกันเลยไป ไปหนองเลยแบบนี้นะไปไปนำกันเลยพี่น้อง ฝนก็ตกเด้ บ่มี อันนี้ก็มาฮอดหนองเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้คือหนองเด้อหนองน้ำ หนองน้ำที่เราสิจูบ จูบน้ำไปให้งัว อันนี้คือจักร เราสิใช้เป็นท่อ ท่อขนาด ส่ำนี้นะให้มันพอดีรู รูโปมน้อยนี่เนาะ เพื่อเราสิดูดดูดน้ำไป มาทางนี้เนาะ อันนี้คือ เป็น บ่อนเก็บน้ำ บ่อนเก็บน้ำให้งัวเด้อนี่เนาะ แห้งเบิดแล้วบ่มีน้ำเลยมื้อนี้ ดูเด้อ งัวก็อยู่พู้น บัดนี้เราก็มาติดตั้ง ต่อ ใส่ท่อเลย เอา ท่อ เสียบเข้าไปแบบนี้เนาะ ให้มันได้ระดับพอดี เฮ็ดแบบนี้ คันซั้นแล้วงัวบ่บ่ได้กินน้ำมื้อนี้นะ มาเปิดสวิตช์ ก่อนสิสตาร์ทเราต้อง ปรับคันเร่งให้มัน ให้มันเข้าเข้าไปอีก เพราะว่าเราเราต้องใช้กำลัง กำลังสูงขึ้นไปอีกเด้ ก่อนสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าเราต้อง อันนี้วาล์วเนาะปิด ปิดวาล์วไว้ก่อน แล้วก็แยกน้ำมันขึ้นจักสามสี่บาท แล้วก็เราก็มา สตาร์ทได้เลย ให้ท่อมันอาจสิรั่วแหน่จักหน่อยเนาะ ท่อรั่วมาแล้ว น้ำก็มาแล้ว ดูดิ แห้งหลายแห้งเติบได้ ถือว่าโอเคเนาะ การสูบน้ำ วิธีสูบน้ำด้วยโปมหัวน้อย หลังจากผ่านไปประมาณสิบห้านาทีสิบหกนาทีเนาะ น้ำก็สิเต็มอ่างแล้วพี่น้อง งัวก็สิเริ่มมากินแล้วเด้นะ เริ่มทยอยมากินแล้ว เราก็สิได้ปิดเครื่องเนาะ ดับเครื่องไปแล้วเพราะว่าน้ำมันเต็มแล้ว แล้วเราก็สิมาเก็บเครื่องกันพี่น้อง